The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ตัวลูกเป็นลูกคนที่6ในจำนวนพี่น้อง7คน ขณะที่ตัวลูกเรียนอยู่ชั้นมัธยมปีที่2พี่ชายคนรองได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้กับครอบครัว โดยการชักชวนทุกคนให้เข้าวัดสร้างบารมีกันครั้งแรก เมื่อวันวิสาขบูชาปี 2528ก็21 ปีแล้วนะ บุญเหลือหลายเด้อนี่ ทุกคนรู้สึกประทับใจบรรยากาศการต้อนรับ การสวดมนต์เจริญภาวนาและห้องน้ำที่สะอาดสะอ้าน หลังจากนั้นเป็นต้นมา พี่น้องทุกคน ก็มาวัดกันเกือบทุกอาทิตย์ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่มีอาชีพค้าขายไม่มีวันหยุด จะมาทำบุญได้ก็ต้องเป็นวันบุญใหญ่ของวัดเท่านั้น แต่คุณพ่อคุณแม่ก็ให้การสนับสนุนลูกๆได้ไปทำบุญกัน เต็มที่ คุณแม่นะเกิดในครอบครัวคนจีน มีความเป็นอยู่ลำบาก เป็นบุตรคนที่สองในจำนวนพี่น้อง7 คน ท่านเริ่มพูดตอนอายุได้7 ขวบ ซึ่งกว่าจะพูดได้ทุกคนก็คิดว่าท่านเป็นใบ้ไปแล้วค่ะ ชีวิตในวัยเด็กของคุณแม่ต้องพบกับความยากลำบาก ต่อจากบ้านไปทำงานเป็นคนรับใช้ตั้งแต่อายุ10 ขวบ ทุกคืนต้องนอนร้องไห้อยู่คนเดียวเพราะคิดถึงบ้าน เมื่อเงินเดือนออกซึ่งได้เงินเพียง100 บาท คุณแม่จะรีบเอาเงินมาให้คุณยายด้วยความดีใจทุกเดือน จนกระทั่งคุณแม่อายุได้14 ปี จึงได้มาเย็บเสื้อผ้าหาเลี้ยงครอบครัว ไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ ทั้งที่ใจอยากจะเรียนมาก คุณแม่เคยแอบเรียน แต่คุณตาคุณยายไม่ให้เรียน คุณแม่จึงต้องทำงานเย็บผ้าทั้งวันทั้งคืน เมื่อคุณแม่อายุได้17 ปี ก็ถูกจับคลุมถุงชน ให้แต่งงานกับคุณพ่อของลูก ซึ่งพบหน้ากันเพียงครั้งเดียว หลังแต่งงานแล้วคุณแม่ลำบากมากเนื่องจากเป็นสะใภ้คนจีน ต้องทำงานหนักและกินข้าวเป็นคนสุดท้ายทุกวัน แต่คุณแม่ก็อดทนและทำงานทุกอย่างเพื่อเลี้ยงดูลูกๆถึง7 คน แม้คุณแม่จะไม่ได้เรียนหนังสือ แต่สามารถอบรมสั่งสอนลูกทุกคนให้เป็นคนดี และจบการศึกษาในระดับปริญญากันทุกคน คุณแม่ชอบทำอาหารถวายภัตตาหารเพลที่วัดพระธรรมกายอยู่เสมอ และยังทำอาหารมาเลี้ยงเจ้าหน้าที่อาสาสมัคร และเพื่อนกัลยาณมิตรเป็นประจำ ต่อมาคุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารขั้นสุดท้าย ตอนแรกลูกๆไม่ได้บอกเพราะเกรงว่าคุณแม่จะเสียกำลังใจ แต่ภายหลังลูกๆก็ได้ตัดสินใจบอกท่าน ท่านมีกำลังใจที่เข้มแข็งและกลับเป็นคนให้กำลังใจแก่ลูกๆในการต่อสู้กับโรคร้ายอย่างถูกหลักวิชา ตามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อสอนทุกอย่าง คุณแม่จะสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นนึกถึงองค์พระ และขอบารมีจากพระเดชพระคุณหลวงปู่ทุกวัน ทั้งยังระลึกนึกถึงบุญทุกบุญที่ได้สั่งสมมาทั้งหมด คุณแม่เห็นองค์พระแก้วใสและเห็นพระเดชพระคุณหลวงปู่ชัดเจน นี่เห็นไหมจ๊ะไม่ต้องฝันเลย เห็นเลย นี่ ในขณะที่คุณแม่ป่วยท่านได้สร้างพระภายใน100 องค์ สุขพิมาน11 ชุด เป็นประธานกฐิน ล่วงหน้า50 ปี ตั้งแต่ 2549 ถึง 2599 ทยอยบุญกฐิน อาจจะค่อยๆทยอย ทำกฐินรายวันถวายพระเดชคุณหลวงพ่อเป็นกองที่สอง กองที่สาม ถวายไทยธรรม 10,000 วัดล่วงหน้าในวันธรรมชัย ถวายที่ดินจำนวน32 ไร่1 งาน20 ตารางวา20 วา แด่พระเดชคุณหลวงพ่อและในขณะที่คุณแม่เริ่มป่วยหลานชายลูกของน้องชายแม่ ซึ่งคุณแม่รับไว้เป็นบุตรบุญธรรมคนที่สองของแม่ และลูกชายของลูกก็ได้บวชให้คุณแม่โดยมีคุณแม่เป็นเจ้าภาพบวชให้ด้วย เมื่อการคุณแม่เริ่มทรุดหนัก ลูกๆก็ได้เฝ้าทบทวนบุญทุกบุญ ที่คุณแม่ได้ทำอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลา21 ปีให้ท่านฟัง อย่างนี้ถูกต้องและถูกหลักวิชาดีมากเลย สมกับเป็นลูกแก้วกันทุกๆคนเลย และให้ท่านตรึกระลึกนึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่และองค์พระ ท่านได้ต่อสู้กับโรคร้ายอย่างเข้มแข็งและอดทนมาก แม้ว่าท่านใกล้จะเดินทางแล้วแต่หน้าต่างท่านยังผ่องใส ลูกๆได้บอกให้ท่านนึกถึงองค์พระไปเรื่อยๆและไปเวียนประทักษิณรอบมหาธรรมกายเจดีย์ แล้วไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษ คุณแม่จากไปอย่างสงบโดยไม่เห็นอาการสามเฮือกสุดท้ายของคุณแม่เลยค่ะแปลว่าสงบมากเลย หลังจากคุณแม่เสียชีวิตลูกชายของลูกก็บวชเณรให้ด้วยค่ะ คุณพ่อเป็นคนขยันทำงานใจดี รักครอบครัวไม่เจ้าชู้ ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ มัธยัสถ์ ท่านรักและผูกพันกับคุณแม่มาก หลังสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็น คุณพ่อ จะขอพรให้ทุกคนในครอบครัวมีสุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองอีกด้วยค่ะ พี่ชายคนรองเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ ไม่เคยทำให้พ่อแม่เสียใจไม่เคยเลย นำความภาคภูมิใจมาสู่ครอบครัวเสมอ ทั้งการเรียน ที่โดดเด่น คุณธรรมก็เปี่ยมล้น มักสอนสมาธิกับน้องๆตั้งแต่เล็กเสมอ นี่ก็พี่ชายในอุดมคติเหมือนกัน นอกจากเป็นกัลยาณมิตรคนแรกและผู้นำบุญให้กับครอบครัวแล้ว ยังเป็นผู้ก่อตั้งและนำพาธุรกิจของครอบครัวให้เจริญรุ่งเรือง จนมีฐานะที่ดีขึ้นสามารถสร้างบารมีได้อย่างสะดวกสบาย แม้พี่ชายละโลกไปแล้วอ้าวไปแล้วเหรอ แต่พวกเรายังคงสร้างบารมี ทำบุญและชักชวนคนมาสร้างบารมีอย่างเต็มกำลัง ที่ดินที่ครอบครัวลูกได้ถวายให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เป็นของพี่ชายคนนี้แหละ ปัจจุบันพี่น้องที่เหลือทั้ง5คน ได้ร่วมกันสานต่อธุรกิจของพี่ชายคนรองซึ่งเป็นธุรกิจแบบกงสี พวกเราจะพร้อมใจกันทำบุญโดยรวมใจเป็นหนึ่งไม่ขัดแย้งกันเลย ถูกหลักวิชาแชร์ รีบทำก่อนโดยไม่ลังเลอย่างเงี้ยวิมานจะอยู่เรียงๆกันไปเลยเนี่ย ซ้ายเจอขวาเจอ วิมานนะ ทุ่มทำบุญกันสุดตัวสุดกำลังกันทุกคน สาธุ ครอบครัวลูกรู้สึกรักเคารพศรัทธาเชื่อมั่น ในพระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้งสองและวิชาธรรมกายมาก ไม่เคยหวั่นไหวต่อข่าวที่ถูกวัดถูกโจมตี ทำได้ที่นักสร้างบารมีมาอย่างเข้มแข็งตลอดต่อเนื่องตั้งแต่เข้าวัดจนถึงวันนี้21 ปีแล้วค่ะ น้องชายคนที่3และคนที่4ของคุณแม่ครั้งหนึ่งจะทำธุรกิจแต่ไม่มีทุน จึงวางแผนหลอกคุณพ่อคุณแม่ค้ำประกันให้ โดยเอาบ้านของคุณพ่อเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันแต่น้องชายคุณแม่กลับใช้เงินผิดประเภท และทำให้การค้าขาดทุน คุณพ่อแม่ต้องรับใช้หนี้เป็นจำนวนล้านกว่าบาทเมื่อ24 ปีก่อน จนทำให้ธนาคารจะยึดบ้านทุกคนในครอบครัวมีชีวิตที่ลำบากมาก แต่คุณพ่อคุณแม่ก็ต่อสู้กับ สิ่งเหล่านี้อย่างอดทน ฝ่าฟันอุปสรรคด้วยกันไม่เคยทอดทิ้งกันเลยจนกระทั่งผ่านพ้นวิกฤตมาได้ หลานชายแม่สองคนเป็นลูกของน้องชายแม่ คุณแม่ได้รับไว้เป็นบุตรบุญธรรม ซึ่งทั้งคุณพ่อคุณแม่รักหลานทั้งสองเหมือนเป็นลูกของท่านเอง และทั้งสองคนก็รักท่านยิ่งกว่าพ่อแม่ของตัวเอง ทั้งสองเคยบวชเณรรุ่น19และบวชพระธรรมทายาทรุ่น29ปัจจุบันเป็นอาสาสมัครช่วยงานวัด ลูกชายของลูกบวชเณรฉลองมหาธรรมกายเจดีย์ครั้งที่หนึ่ง ตั้งแต่อายุ4 ขวบปัจจุบันบวชมาแล้ว5 ครั้ง เมื่ออยู่ในภาคกาสาพัฒจะสำรวมและยังความศรัทธาเกิดแก่ญาติโยม เริ่มสวดมนต์ตั้งแต่2 ขวบ กราบแม่ก็นอนทุกคืนไม่ดื้อแต่ซน ไม่เป็นไรซนไปเถอะลูกไม่เกเรไม่พูดคำหยาบ สุขภาพไม่ค่อยจะแข็งแรงเป็นโรคภูมิแพ้ปวดหัวบ่อยๆและแพ้ยุงมาก คำถามเหตุใดคุณแม่ลำบากตั้งแต่เล็ก แต่บั้นปลายชีวิตสุขสบายมีโอกาสเรียนหนังสือและเริ่มพูดได้ตอนอายุ7 ขวบ แม้ว่าคุณแม่จะเดินคลุมถุงชน แต่เหตุใดคุณพ่อจึงรักและผูกพันกับคุณแม่มาก อดีตชาติยังเคยเกิดเป็นสามีภรรยากันหรือไม่อย่างไรคะ เหตุใดคุณแม่ต้องเป็นมะเร็งกระเพาะอาหาร โดนเจาะน้ำในท้องและปอดหลายครั้ง ช่วงสุดท้ายทำไมท่านยังมีหน้าตาที่ผ่องใสยิ้มละไม และวิบากกรรมนี้จะหมดหรือยังคะ ก่อนเสียชีวิตคุณแม่สามารถทำตามหลักวิชาได้หรือไม่คะ ขณะนี้คุณแม่อยู่ภพภูมิใดคะแล้วก็มีข้อความใด ฝากมาถึงครอบครัวบ้างคะ ในอดีตบุตรบุญธรรมทั้งสองซึ่งเป็นลูกของน้องชายแม่ เคยเกี่ยวพันคุณแม่มาอย่างไรคะ บุญของหลานที่เป็นบุตร บุญธรรมและหลานที่ไม่เป็นบุตรบุญธรรมคือลูกชายของลูกบวชให้คุณแม่ คุณแม่จะได้บุญแตกต่างจากที่ลูกชายแท้ๆของแม่ บวชให้แม่อย่างไรคะ บุพกรรมใดที่คุณพ่อคุณแม่ต้องโดนน้าชาย น้องชายของคุณแม่หลอก บ้านเกือบถูกยึด ทุกคนในครอบครัวมีชีวิตที่ลำบากมาก ต่อมาภายหลังพี่ชายคนรองทำธุรกิจเจริญรุ่งเรือง มีชีวิตที่ดีขึ้นสบายขึ้นเพราะเหตุใดคะ วิบากกรรมนี้จะหมดหรือยังคะ พี่ชายคนรองแม้ละโลกไปแล้วแต่พวกเรายังคงสร้างบารมีอย่างเต็มกำลัง และที่ดินที่ครอบครัวของลูกได้ถวายให้ พระเดชคุณหลวงพ่อก็เป็นของพี่ชายคนนี้พี่ชายจะได้รับอานิสงส์อย่างไรบ้างคะและได้เลื่อนขึ้นดุสิตบุรีหรือยังคะ เลื่อนดุสิตบุรีมันต้องมีกายมนุษย์อยู่นะ ครอบครัวลูกสร้างบารมีกันมาอย่างไรจึงทำงานและทำบุญแบบกงสี ปัจจุบันธุรกิจที่ทำอยู่เจริญรุ่งเรืองขึ้นอาศัยบุญของใครเป็นหลักหรือของทุกคนรวมกัน ถ้าคนใดคนหนึ่งกลับวิมานไปก่อนธุรกิจจะเป็นเช่นไร ก็จะไปสนแล้วมันสนไปโน่นทิพยสมบัติ แต่หากต่างคนต่างทำธุรกิจของตัวเอง จะสามารถทำธุรกิจให้เจริญรุ่งเรืองได้หรือไม่คะ จะมีวิธีการใดที่จะทำให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองขึ้น เหมือนบันไดขาขึ้นอย่างเดียว และมีบริวารมาช่วยสะดวกสบายเพื่อให้ครอบครัวลูกมาทำบุญได้อย่างปลอดกังวลค่ะ คุณพ่อป่วยเป็นโรคอะไรกันแน่จึงไอหนักอย่างต่อเนื่องมา6 ปีแล้วคะ เป็นเพราะบุพกรรมใดจะหายหรือไม่หรือจะแก้ไขอย่างไรคะ ลูกชายลูกและบุตรบุญธรรมทั้งสองของคุณแม่จะมีบุญได้บวชอุทิศชีวิตกับหมู่คณะหรือไม่คะ และได้สร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรมีหน้าที่อย่างไรในกองทัพธรรมคะ คุณพ่อและพี่น้องทุกคนในครอบครัว <laughs> อดีตชาติเคยเกี่ยวข้องกันมาอย่างไร และมีหน้าที่อะไรในกองทัพธรรม จะสามารถกลับดุสิตบุรีวงมนต์วิเศษได้ทุกคนหรือไม่คะ พระอาจารย์ที่ได้มาดูแลคุณแม่ใกล้ชิด อดีตชาติเคยเกี่ยวข้องกับคุณแม่และครอบครัวลูกอย่างไร และมีหน้าที่อย่างไรในกองทัพธรรมคะ เดี๋ยวเรามาสร้างบารมีรอบสองหรือไม่คะ ชอบถามจังเลยเนี่ย หลับตาฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันจา คุณแม่ลำบากตั้งแต่เล็ก แต่ตอนปลายสุขสบายเพราะ ในอดีตเวลาแม่สร้างบุญนั้นทำไม่ถูกหลักวิชา คือ การทำและกำลังทำท่านก็ ไม่ได้ปิติยินดีเท่าไหร่นัก ก็เฉยๆจึงทำให้กรรมตระหนี่บางชาติมาส่งผลก่อน ทำให้ชีวิตลำบากในวัยต้นกับวัยกลาง แต่ภายหลังจากทำบุญแล้วท่านมีปิติมากจึงทำให้บุญได้ช่องส่งผลในบั้นปลายให้สุขสบายจ้ะ ไม่ได้เรียนหนังสือเพราะกรรมในอดีตชาติหนึ่ง มักจะห้ามลูกหลานเรียนหนังสือเพราะเห็นว่าทำงานดีกว่า ฉะนั้นชาตินี้ จึงถูกพ่อแม่ห้ามเหมือนกันมาเจอบ้างจ้ะ เริ่มพูดได้ตอนอายุ7 ขวบเพราะ กรรมในอดีตชาตินั้น ชอบดุลูกหลานเวลาลูกหลานพูด โดยห้ามลูกหลานไม่พูด มักจะใช้คำว่าหุบปากเลย ไม่ต้องพูดมากเป็นต้น เพราะตนเองชอบสั่งให้ทำ หรือให้ฟังอย่างเดียว มาส่งผล แม้ว่าคุณแม่จะเดินคลุมถุงชน แต่คุณพ่อก็รักและผูกพันคุณแม่มากเพราะ ในอดีตเคยสร้างบุญร่วมกันมาโดยเป็นสามีภรรยากัน อีกท่านในปัจจุบันก็เป็นแม่ที่แสนดี เป็นภรรยาที่แสนดี มีความอดทนในทุกอย่างจึงทำให้คุณพ่อซาบซึ้งในคุณงามความดีของคุณแม่มาก จึงรักและผูกพันแม่มาก คุณแม่เป็นมะเร็งกระเพาะอาหารถูกเจาะท้องและปอดหลายครั้งเพราะ กรรมในอดีตเกิดในสังคมเกษตรกรรม ท่านได้ฆ่าสัตว์ทำอาหารเป็นประจำและฆ่า ขายด้วยมารวมส่งผลจ้ะ ช่วงสุดท้ายมีหน้าตาผ่องใสยิ้มละไมเพราะ ใจท่านอยู่ในบุญ เห็นองค์พระและพระเดชพระคุณหลวงปู่ภายใน ชัดเจ้าจ้ะ วิบากกรรมนี้ก็เป็นชาติสุดท้ายของท่านละจ้ะ ตายแล้วก็มีเทวรถทองคำ ประดับรัตนชาติสวยงามพร้อมบริวาร ได้มารับพา ท่านไปทำประทักษิณ รอบมหาธรรมกายเจดีย์ตามหลักวิชา พอประทักษิณรอบมหาธรรมกายเจดีย์ตามหลักวิชาแล้วก็แวบไปดุสิตบุรีวงบนวิเศษเขตเสบียง มีวิมานทองประดับรัตนชาติใหญ่โตโอฬารทีเดียวกำลังนั่งยิ้มไปยิ้มมาเบิกบาน และตื่นเต้น กับทิพยสมบัติมากมาย ที่เกิดขึ้นด้วยบุญจากการที่ท่านทำตอนเป็นมนุษย์ อีกทั้งได้รับบุญที่อุทิศไปให้ทุกบุญเลยจ้า แม่บอกว่าแม่มีความสุขมาก เราได้เห็นผลแห่งบุญแล้ว ก็ให้ทุกคนที่อยู่ในเมืองมนุษย์สร้างบารมีเต็มที่จะได้กลับดุสิตบุรี และอย่าลืมทำให้แม่ด้วย เมื่อแม่ตรวจทิพยสมบัติแล้วก็ อีกสักครู่หนึ่งแม่ก็จะไปเฝ้ามหาสมณะเทวบุตรแล้วแหละ แม่บอก บุตรบุญธรรมทั้งสองเป็นลูกน้องชายแม่เคยเกี่ยวกับพันกับคุณแม่มาในอดีตโดยเคยเป็นลูกของแม่มาก่อนในอดีตจ้ะ บุญบวชบุตรบุญธรรมและหลานแท้ๆกับบุญบวชลูกชายแท้ๆให้แม่จะแตกต่างกันที่ ถ้าบุตรชายแท้ๆของแม่บวชให้ก็จะทำให้แม่ได้รับบุญแรงกว่าบุญบวชบุญที่เกิดจาก การบวชบุตรบุญธรรมและหลานเพราะเป็นสายโลหิตโดยตรงจ้า คุณพ่อแม่โดนน้าชาย น้องชายของแม่หลอกจนบ้านเกือบถูกยึด ทุกคนในครอบครัวมีชีวิตลำบากเพราะ เป็นกรรมในอดีตของพ่อและแม่ตอนที่เป็นสามีภรรยากัน ได้เคยร่วมมือกันหลอกเอาเงินของญาติมาใช้แล้วไม่คืน วิบากกรรมนี้จึงตามมาส่งผลให้เจอบ้างเป็นภาพในอดีตของคุณพ่อคุณแม่ ซึ่งพลอยทำให้ทุกคนในครอบครัวลำบากไปด้วยจ้า ต่อมาภายหลังพี่ชายคนรองทำธุรกิจเจริญรุ่งเรืองมีชีวิตที่ดีขึ้นสบายขึ้นเพราะ บุญที่พี่ชายคนรองได้เคยทำเอาไว้ ทั้งในอดีตและปัจจุบัน มารวมกับบุญที่ทุกคนภายในครอบครัวทำในปัจจุบันได้ เริ่มส่งผลจ้า เห็นไหมจ้าพอบุญส่งผลแล้วก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง วิบากกรรมนี้เบาบางลงไปมากแล้วแต่ก็ยังมีอยู่บ้างจ้ะ พี่ชายคนรองแม้ละโลกไปแล้วแต่พวกลูกยังสร้างบารมีอย่างเต็มที่ และที่ดินที่ครอบครัวลูกถวายหลวงพ่อก็เป็นของพี่ชายคนนี้ พี่ชายจะได้รับอานิสงส์โดยย่อคือ จะมีทิพยสมบัติสว่างไสวยิ่งขึ้นไป แล้วก็จะมีสายบุญ ที่จะกลับมาสร้างบารมีกับหมู่คณะอีก ทั้งจะมีสมบัติเป็นที่ดินติดตัวไปทุกชาติจ้า พี่ชายยังไม่ได้เลื่อนขึ้นไปดุสิตบุรีวงมนวิเศษยังอยู่ที่เดิม แต่ก็มีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้น เมื่อใดนั่งสมาธิจนเห็นดวงใสภายในกลางกายทิพย์นี่นะจ๊ะก็จะแวบขึ้นไปได้ ซึ่งตอนนี้เขาก็กำลังนั่งสมาธิอยู่นะ เพราะเขารู้หลักวิชาแล้ว กำลังจะเข้าถึงดวงใสๆแล้วแหละ มันจะจอมบมบแมบแมบมบมบแมบแมบเดี๋ยวก็แวบไปได้ ไม่ช้าก็ มอบแมบแล้วก็จะแวบไปเอง ครอบครัวลูกทำงานและทำบุญแบบกงสีเพราะ ในอดีตเวลาทำบุญมักจะรวมทำกันเป็นทีม แต่ในเวลาจะได้อะไรก็มักจะได้เป็นทีมจ้ะ ปัจจุบันธุรกิจเจริญรุ่งเรืองขึ้นเพราะ ถูกต้องจ้ะเพราะบุญของทุกคนรวมกันจ้ะ แม้คนใดคนหนึ่งกลับวิมานไปก่อนธุรกิจจะยังคงดำเนินต่อไปได้จ้ะ ถ้าหากต่างคนต่างทำ ธุรกิจจะเจริญรุ่งเรืองสู้ทำร่วมกันไม่ได้ เพราะได้ทำบุญร่วมกันมาจ้ะมันก็เป็นไปตามกำลังบุญ ถ้าใจธุรกิจเจริญรุ่งเรืองอย่างเดียวลูกทุกคนต้อง รักและสามัคคีกันเอาไว้ อีกทั้งต้องร่วมใจกันสร้างบุญอย่างเดียวไม่สร้างบาปเลยจ้ะ และอย่าทะเลาะกันให้รักกันสามัคคีกันแหละ ว่ายังไงว่าตามกัน มีแต่จะรวยรวยรวยนี่แหละไปเรื่อยๆคุณพ่อไออย่างหนักอย่างต่อเนื่องมา6 ปีแล้วเพราะ กรรมในอดีตที่เกิดในสังคมเกษตรกรรม ได้ใช้แรงงานสัตว์และคนมากเกินไป จะทำให้ทุกข์ทรมาน อีกทั้งดูแลทั้งคนและสัตว์ไม่ค่อยจะดีด้วยมารวมส่งผลจ้ะ จะแก้ไขก็ให้สั่งสมบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาให้มาก ทั้งปล่อยสัตว์ปล่อยปลาโดยเฉพาะสัตว์ใหญ่บ่อยแล้วอุทิศบุญกุศลให้คนและสัตว์ที่เราไปล่วงเกินเขาไว้จ้ะ นั่งธรรมะเห็นพระในตัวเดี๋ยวก็ลืมไปเอง ลืมไอ ลูกชายลูกป่วยเป็นโรคภูมิแพ้และปวดหัวบ่อยๆอีกทั้งแพ้ยุงมากๆเพราะกรรมในอดีตชอบฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยบี้มดตบยุงไปเรื่อยๆจนติดเป็นนิสัยตั้งแต่เด็กจนโตนะมาส่งผลจ้ะ ให้สั่งสมบุญทุกบุญไปเรื่อยๆบุญนี้ก็จะได้ไปตัดรอนวิบากกรรมให้หนักเป็นเบาเบาก็จะหายได้จ้ะ ลูกชายลูกแล้วบุตรบุญธรรมทั้งสองคุณแม่ ได้สร้างบารมีกับหมู่คณะมาโดยบางชาติก็เป็นกองเสบียง บางชาติก็บวชแต่ส่วนใหญ่จะบวช โดยบวชยาวบ้างบวชตลอดชีวิตบ้างเมื่อบวชแล้วก็มีหน้าที่เผยแผ่จ้า คุณพ่อและพี่น้องทุกคนก็ได้เคยทำบุญร่วมกันมาดังกล่าวเป็นครอบครัวธรรมกาย เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญที่สร้างบุญกับหมู่คณะมาโดยเป็นกองเสบียงจ้า จะกลับดุสิตบุรีวงบุญพิเศษได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับทุกคนให้ทำอย่างคุณแม่ คือทำแต่บุญอย่างเดียวทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาเป็นต้นบ่อยๆอย่าให้ตกบุญเลยและอธิษฐานจิตก็กลับได้จ้า พระอาจารย์ที่ได้มาดูแลใกล้ชิดคุณแม่พุทธันดรที่ผ่านมาได้เป็นกุลบุตร ออกบวชตามพระราชาองค์ที่ออกบวช เมื่อบวชแล้วก็ทำหน้าที่เผยแผ่จนตลอดชีวิตมีผลการปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงดวงใสๆองค์พระใสๆเอาตัวรอดกลับดุสิตบุรีวงบุญพิเศษได้ อีกทั้งลงมาสร้างบารมีได้ทั้งสองรอบ แต่เคยเป็นกัลยาณมิตรให้กับทุกคนในบ้านมาจ้ะโดยเป็นพระอาจารย์เทศสอนธรรมะจ้ะ ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ และอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.